แต่ยังอยู่ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ตัวใหญ่นะครับผม ได้แล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม ทักทายพี่น้องยามแลง ก็ได้ใส่เบ็ด หลายมือแล้วพี่น้อง มือนี้เลย มาใส่เบ็ดครับผม เหยื่อกุ้งก็บ่ได้มีหรอกครับผม ใส่เหยื่อใส่เดือน ห้าโมงแล้วพี่น้อง ที่เป็นก็ค่อยแล้ว มาหมายใหม่ครับผม หมายนี่ ยังพอได้มาจากเทียอยู่พี่น้อง มาลองเบิ่ง หมองใส่ หลายครับผมหมองใส่ กว้างเยอะ ไปไกลเติบพนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ห่างๆลองเบิ่ง ฮอดใส่กะ จังว่ากัน คือบ่คือก็จังมาลุ้นเบิ่งนำกันครับผม ว่าสิใส่ห่างๆครับ เดี๋ยวขึ้นหลังบัดทีที ต้องขยับขึ้นจักหน่อย ตอนนี้ก็ย่างน้ำคันแท่ไปก่อนพี่น้อง ต้องเครื่องนี่ก็ใส่ได้อยู่ เดี๋ยวลองใส่เครื่องครับผม ใส่ทิ้งไว้หันก่อน เดี๋ยวใส่ทั้งเครื่องลองเบิ่ง นั่นเป็นป้านี่พี่น้อง น้ำเริ่มขาดแล้ว เริ่มแห้งจากกันแช่แล้ว ใส่ไปเรื่อยๆครับผม ทำเล่คักอยู่ คำพอดีพี่น้อง ตะเวนพ่นสิรับ สุดพอดี เบ็ดแปดสิบหลัง โอ้มาไก่เติบครับผม ตะเวนกะคำ สุดขอบสระเลยครับผม ตะเวนคำข่อยเลยพี่น้องเอ้ย โหนะ ยังใส่เลย ต่อไปได้อีกหลายเติบครับผม แต่ว่าก็ เบ็ดมาสุดหนีพอดี ได้บ่ได้ก็ จังมาลุ้นกันครับว่าหมอง ทำเลไหมเนี่ย มันสิหมานบ่ ติดตามลุ้นน้ำกันนะครับเด้อมื้ออื่น ทักทายพี่น้องยามเช้า มาลุ้นยามเบ็ดน้ำกันครับผมหมานบ่หมานกันมา ลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทำเลใหม่ หมายใหม่ มันสิหมานบ่หมานกัน จังมาเบิ่งน้ำกัน ดึงแบงสั่น โอ้ ปลายังเด้อพี่น้องดิ้นบุบรถ โอ้ปลาดุกปลาคอ ปลาคอพี่น้องปลาคอ ปลาคอหน่อย ตัวบ่ใหญ่ดอก ได้มาแต้มหนึ่งครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใด ลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม เรานี่ดึงไปหุ่นพี่น้อง ได้ลุยน้ำระบาดนี่ ปลายังเนาะดึงมานี่เนาะ โอ้ปลาคอครับผม คอแต่ว่า ตายแล้ว ไม่ถือกินแล้วพี่น้อง งูมันยังมากินนั่นบ่ อืมครับนี่ ไม่มันถือกิน งูวะ บอกดอกพี่น้อง <laughs> ทิมซะ รุ่นหลังไม่ต่อไป นี่ก็ว่าถึงแล้วครับ โอ้หลังนี่จมเลยครับผม ป่ายังเนาะพี่น้องเนาะ คนอ่ะ จมมิงเลย ปลาผือขั้นลุ่มอุ้มอยู่ มีบ่เนาะมีป่าลงเรือบ่เนาะครับ คนอ่ะ จมลงเลยพุ่น มีป่าบ่ล่ะครับ โอ้ยานบ่ยั่งอยู่ เออ คือบ่เนาะเนาะ เอ้ยคือดอกพี่น้องหลุดแล้ว เอ้ย ขาดครับผม อืมคุณขาดไหม โอ้เสียดายเลยเนาะ โอ้พลาดพลาดครับพลาดไป หลังนี้ก็ดึงครับผม นี่ก็ดึงคือกัน ปุ่มเลยหลังนี้ แต่ว่าตัวปลาจะกี่ใส่ ในป่าพี่พี่น้อง ตัวนี้คือเป็นแต่ย่างอยู่ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ตัวใหญ่แล้วครับผม ได้แล้วพี่น้องได้แล้วตัวใหญ่เลย มาต้มเลย หลังมันหันมันหลุดครับผม โอ้เสียดายอยู่ครับ ปลา แตกมุนเอเลี่อยู่ ได้มาสองแต้มนะครับผม รุ่นต่อไปครับผม หลังนี้ติดปลาดุกครับผม ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ หลังนี้คือ เป็นอุ้มปุ่มบางทีพี่น้อง มีป่าอยู่บ่เลยนี่ เพียงที่ เออบ่ยังหรอกพี่น้องเบิ่งลักษณะเลย พุ่นอยู่พุ่น พุ่นอยู่เลิกๆพุ่น โอ้ยปลาเข็งครับผม รุ่นต่อไปครับผม ต่อไปก็แม่นลุยใส่ในไหหน้าครับผม ใส่ในไหหน้านี่จักสิเป็นจั่งใด จักสิหมานบ่หมานครับผม อันนี้ ลุยลงกลางไหหน้าเลยบ่ได้ย่างนำคันแท้ น้ำอาจสิลึกแหน่จักหน่อย แต่ว่าป่าจักสิมีบ่มีพี่น้อง มันสิคือ ใส่น้ำขางคันแท้บ่ดอก โอ้ยปลาดุกครับพี่ผม ปลาดุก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 พี่น้องปลาดุก ปลาดุกน้อย อ่าอ่า ปลาดุกน้อยครับ รุ่นต่อไปครับเบ็ดยังพันได้ครึ่งเลย โอ้ยบ่ใครถือหรอกพี่น้องเอ้ย ได้ปลา สี่โต ตั้งแต่ลงที่แรกครับ ได้ปลาอยู่จุดแรกสี่โต จากหันมาบ่ถือเลยพี่น้องเอ้ย จนฮอดหลังสุดท้าย นี่แหละครับหลังสุดท้าย มิดจัดเลยพี่น้อง เอ้ย บ่หมานเลย บ่มีฮอดปลากินไหม โอ้ย เกือบบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้กิน ดีที่ว่ายังได้ตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง อีกสามตัวก็ ปลาดุกหน่อยปลาคอหน่อย แต่เว้นก็ขึ้นละ ปลา มันบ่เข้ามาบ่พี่น้องมันอยู่พุ่น ซ้ายข้างนอกพุ่น ข้างในมันเป็นคันแท้กันไว้ ว่ามันสิกินดีอยู่ นั้นบ่มี ทำเลดีบ่มีป่าพี่น้อง ที่มันถือกันที่แรกๆกัน มันน้ำยังบ่ทันได้ขาดกันแท้ครับผม น้ำมันยังถ่วงกันแท้อยู่ เดี๋ยวนี้น้ำมันขาดเบิดแล้ว ป่ามันอาจจะออกไปแล้วไปอยู่เลาะหนองพุ่น แต่ก็ยังได้ ต้มอยู่ครับผมยังได้ปลาคอต้มอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม ติดตามคลิปต่อไป นานๆจังสิได้มาลงคลิปให้เบิ่งเที่ยนึงครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ